วัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้อยู่ช่องมินิปังปังนะวันนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว ชื่อว่าฉลามครับ เนี่ย เลข 1 แบบทำกันแล้วก่อน แล้วก็วิ่ง วิ่งให้สุด วิ่งให้สุดเลยนะ แล้วก็ไปหาศัตรูแล้วก็ยิงแค่นี้จบ
First blood.
แต่ระวังศัตรูอีกคนนึงมาช่วยนะ ล้ม โอ้ ข้างบน อีกนะ ชิบชิบ
ของอยู่นี่ของหน่อย
โอ้ยของอะ ของที่เราต้องการอ่ะ มีคนซื้อให้พอดีเลย
ของอยู่นี่
ปืนนี้มันดีนะ มันยิงแรง ปืนนี้มันยิงแรงไปลองใช้กันดูนะ กระโดด
First blood.
ขอบคุณนะ
Double kill.
โอ้ยตัวนี้ก็จะเอ็กท่า แอคท่าไปไหนครับเจ้า เจ้าแอคท่า แอคท่าแรงแดงซะด้วย
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ให้มาปลาอะไรแบบนี้ เออ ให้มาปลาอะไร ไม่รู้จัก เดี๋ยวได้พวกกันเพื่อความปลอดภัย
ขอไอซ์วอลหน่อย
เอ๊ะ มีคน หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า
First blood.
โอ้โอ้เจ็บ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  ชุบเลย
Double kill.
ขอบคุณนะ
สวย ไม่เจอเยอะเลย เราตัดสินก็ชนะไปเลยดีกว่า
วอลหน่อย ของอยู่นี่
น้องนนท์
First blood. Triple kill.
ชนะ ผ่าน โปรสอง ผ่านไปแบบเฮ้ย เดี๋ยวได้ตุ๊กตาเลยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ได้ของมาเพียบเลย สุ่มให้มันไปหมด เลย อันที่สำคัญมากที่สุดเลยนะทุกคน คือ เหรียญ เอ้ย ผิดผิดผิด อันสำคัญเลยก็คือเหรียญนะ เก็บเหรียญให้มันเยอะๆ ทำไมอะเหรอทำไมถึงเก็บเหรียญเยอะๆ เพราะถ้าเกิดเก็บเหรียญเยอะๆเนี่ย จะไปสุ่มตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ย สุ่มได้ที่ทั้งหมดอะที่มี แต่ผมจะเอาเนี่ย กางเกงขาว อันเนี้ย จะเอาเลย หรือเสื้อ จะเอาแบบไหน เอาแบบนี้ แต่มันแพงอะไม่เอาดีกว่า เก็บมาตั้งนาน มาลุยกันต่อ มาแล้ว มาแล้ว ไอชิบหาย เอาลืมซื้อปืน
อันแน่เล่นอันแน่
ปืนหน่อย
อันแน่
ไม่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  เอ็งยาสอนละสอนละสอน ละสอน
First blood.
เอา ลืมซื้อปืนนะทุกคน ก็เลยเป็นแบบนี้ ลืมซื้อปืนครับ แล้วเองจะเล่นปืนนั้นทำไม เออ เล่นปืนนี้ดี
เย้เย้เย้ so good.
ทายค่ะ
ซองมา
เยี่ยมเลย
เอาครัวซองมา เอาครัวซอง
ตอนนี้เอาปืนอะไรดี
ซองผมมา
เอา อันนี้ดีกว่า
เอาครัวซอง
เจ๊เป็ด เจ๊เป็ดในเกมก็มีใน Roblox ไม่ใช่เกมนี้เว้ย เจ๊เป็ด
ไม่มีใครเอากูเอา
เป็นเพื่อน
ไอ้ตัวหน่อย
ตอนนี้เรา
<laughs>
สู้
First blood.
ไอ้ หัว
ขอบคุณนะ
คอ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  หาน้องน่ารัก
หน้าหัวคนไปเลยเมื่อกี้
แล้วกูจะได้ออกภูเขา
หน้าหัวคมคม
Double kill.
ไหน ไหน ไหนอะ เอ้า มันนี่เหรอ ขโมย ขโมย เอาลูกซอง
ของอยู่นี่
ลูกเซย เฮ้ย
ของอยู่นี่
คนละแบบ
อยากได้อะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ฟาร์มตั้งนานเนี่ย ยังเหนื่อย เอาอีแม่
First blood.
เมื่ออุตส่าห์เก็บไว้ตั้ง นานอ้าว แล้วมาเก็บปืนอะไรฉัน
พบศัตรูแล้ว
โอ้ย
Double kill.
เองต้องสู้ ต้นกล้วยเองต้องสู้ บัมบันซ่อนแฮะ
Triple kill.
นั่นไงว่าแหละ ตัวนี้มันตึงกว่านะ โอ้โห เสียงพี่ไอเล่นเกม Free Fire เฮ้ย ไม่ใช่ ROV นี่ ตีหัวแม่ง ไม่รู้จะตีไปทำไม เงียบ ไอ้เบอร์สาม เราต้องไปตรวจสอบว่ามีคนไหม ไม่ทันเลย
First blood.
โอ้โห ตึง กูออกเล่นเกมแม่งเลย วันนี้จะได้ชนะไหมเนี่ย กูเล่นเกมจะเหนื่อยอยู่แล้วโอ้ย
Double kill.
ไว้ ยำเยี่ยมเนี่ย โอ้ยจะล่องไปทำของสิเจ้า ตั้งไอ้วอตั้งไอ้วอหาสีแมงเลย ไม่
Double kill.
มันชุบมานะโอ้โห มันจะชุบทำไม หาสีแมงเลย
ขอของหน่อย
โอ้ยกูจะขอก่อน กูจะไม่มีอะไรใช้อยู่แล้ว พี่เควง มันจะซื้ออะไรได้ ไม่แค่นี้อ่ะ ต้องผูกตังอ่ะ ไอ้ตัวเนี่ยไอ้เบอร์หนึ่งตัวเนี่ย ข้าง ฝ่ายตรงข้ามมีเบอร์หนึ่งอ่ะแม่งอย่างโหดอ่ะ โอ้มันเล่นปืนเนี่ยกูเล่นดามันก็ยังไม่ ตายอ่ะ อะไรวะเสียดาย
First blood.
ช่วยด้วยพบศัตรูแล้ว
เอาปืนมา
Double kill.
ช่วยด้วย นะ
อือหือเองจะมาชุบเพื่อนทำไม ฮะ
เยี่ยมเลย
จะมาชุบเพื่อนแบบนี้ไม่ได้หรอก ใครเขาสั่งเขาสอนให้มาซุปเพื่อนแบบนี้
ของอยู่นี่
มันก็โดนตีดิ ไม่เอาอ่ะ
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
มึงจะเอาไอ้ประสงค์มึงเอาไปดิ เอาไป มึงเอาไปดิ เอาไปดิ เนี่ยมึงเอาไปดิ เล่นควันทำไมไอ้ตัวนี้ ขอเล่นควันด้วย ไป ควัน ดีแล้วก็แอบในควัน เย้เย้โยโฮ คน
First blood. Double kill.
โอ้ เอาตาย เอ้ย ซื้อได้แล้ว ดูได้ ดูเต้นเต้น คนจริงคนจริงคนแสก็จะมาจับตั้งแต่ถึงเพจถึงแสนใส่ปั๊บวับแบบให้เอาเรื่องตังแปรแสงดังคือทองแปรได้ชาวป่ามันแม่นั่นชาวป่าแม่แสงแสง ใส่ไปทำไม เอาชุดไหนดีวะ ชุด อือหือ คนผู้ชายที่ใช้อะโคตรตึงเลยอะ จะบอกไปก่อน แต่งตัวก็ประมาณนี้เท่ ดูเหมือนว่าเท่
Mind over matter. Mind over matter. Let's create mind over matter.
Mind over
I just borrowed Jiro's reels for a secret Alpha Wolf, baby. Oh, man.
ใช้แม็กซิมดีกว่า ใช้แม็กซิม แล้วใช้ เค ตัวนี้มันโหดไหมอะเออ ตัวนี้ใช้ก็ดีนะ มาแต่งตัวให้แม็กซิมกัน ไหนมอง มองระยะไกล เยสเค ใส่อันนี้สักหน่อย มาดูกัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เห็น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาเออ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  ไหนมันก็จะเห็น ไม่รู้ว่าจะเท่ เย็ดเค ตึงจัดอุตส่าห์หามาตั้งนาน ในที่สุด ทำได้สักที วันนี้ ตอนนี้เขาขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย